เขาเอา ข้าวโอ๊ต เสร็จแล้ว ง่ายๆจ้า อาหารเช้าเนาะค่ะเนาะ ไข่สองฟอง มามาพี่น้องมากินอาหารเช้าด้วยกัน นี่ค่ะ เสร็จค่ะเสร็จ นี่ค่ะ โจ๊กค่ะพี่น้องเสร็จแล้ว ง่ายๆจ้ะพี่น้องลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาจ้า มาทานโจ๊กกันค่ะพี่น้อง มาทานโจ๊กกันค่ะอาหารเช้าเนาะค่ะเนาะ อาหารเช้าพี่น้องอาหารเช้ามาจ้ามาจ้า อากาศหนาวๆเย็นๆจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ ไข่ อร่อยจ้ะ ร้อนจ้ะพี่น้องร้อน ไข่สองลูกเลยจ้า ร้อน จ้ะพี่น้องกินโจ๊กอร่อย ทำง่ายๆจ้ะ ข้าวโอ๊ตมีประโยชน์เด้อค่ะเด้อ ใช่จ้ะถ้าเรามีเวลาเราก็ทำโจ๊กเนาะก็ต้มแต่อันนี้ ถ้าอยากกินก็ทำง่ายๆเลยจ้ะ เติมพริกเติมน้ำปลาก็ได้จ้ะ เหมือนเป็นข้าวต้มเราเนี่ยโจ๊กเนี่ย อร่อยเหมือนกัน อร่อยเหมือนกันค่ะ อร่อยเหมือนกันกับข้าวต้มเราเนี่ยจ้ะเนาะ มัน แค่เขาเอา ข้าวโอ๊ต โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เสียงสดมาอีกแล้ว คิดอยากจะพี่น้องอากาศเย็นๆยามเช้าๆเนาะค่ะเนาะ ไผยังบ่ทานมาเด้อจ้าอาหารเช้า อยู่ท้องจ้ะพี่น้องอิ่มนานจ้ะ โจ๊กข้าวโอ๊ตเนาะค่ะเนาะ ใส่มะนาวใส่พริกเข้าไปนี่สุดๆเลยจ้ะพี่น้อง แต่นี้ไม่ได้ใส่ด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่าอาหารเช้าเนาะกลัว <laughs> ย่านแสบท้องจ้ะ ควันขึ้นเป็นไอเลยเนาะพี่น้อง โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่รับชมคลิปนะคะเนาะไปแล้วจ้า จะทานมันหลายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวทานต่อ เดี๋ยวสิหูบเอาหูบเอาเนาะจ้ะเนาะ โอเคแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย